ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาทำคลืน ไว้ ไปต่อนก ต่อไก่เล่นนะครับ แต่ว่า จะทำเป็น คลืนแขวนหรือว่า คลืนหลัก นี่ครับ ส่วนอุปกรณ์พวกนี้พี่น้องก็หาซื้อได้ครับมี เพจมีอะไรขายอยู่นะครับ เอ็นพวกนี้ครับ มีนะครับตามเพจตามช่อง YouTube ก็จะมีให้สั่งอยู่ครับ เป็นเบอร์80จะเป็นเอ็นโรงงานเบอร์ใหญ่100ก็มีครับ อย่างนี้ก็ได้ครับเป็นโรงงาน สั่งมาม้วนใหญ่ๆอย่างนี้ก็ได้ ยังก็อยากได้สีอะไรก็ย้อมมาเลยครับนี่ก็100 ปอนด์ครับ เบอร์100ครับ ครับอุปกรณ์ของเราก็จะมี อันดับแรกเลยก็เอ็นนะครับส่วนความกว้างนี่ พี่น้อง ต้องการจะไป ต่อไก่หรือต่อนกนะครับ ต่อนกผมก็เอาไม่เอาวงกว้างมากครับพี่น้อง ไม่พอนะครับ ต่อไก่หรือต่อนกนะครับ ต่อไก่พี่น้องก็วงใหญ่หน่อย ต่อนกพี่น้องก็วงเล็กหน่อยครับ นะครับ ต่อนกกวักต่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อนกวงเล็กๆแค่นี้ครับ มันก็จะ ติดง่ายหน่อยนะครับถ้าวงใหญ่บางทีมันวิ่งลอดนะครับ ก็เอานะครับ ก็ประมาณสัก10 เซนกว่าๆนี่ครับ14-15 เซนครับ14-15 เซนแค่นี้ก็พอ โอ้เล็กๆนะครับ แล้วก็ สาย PE นะ PE ผมใช้ 0.6 นะครับ ประมาณ80 ปอนด์ ตัดยาวมา50 เซนครับ แล้วเราก็จะมาต่อ เหมือน ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่เคยต่อสายช็อกลีดตกปลานะครับ ก็ ต่อแบบนั้นเลยนะครับต่อแบบ FG นะครับ FG ล็อกครับ50 เซนพับครึ่งครับ พัน ปลายนิ้วก้อยแล้ว3 รอบ ก็นิ้วชี้กับนิ้วหัวมือ แบกไว้ไงครับ นะครับ ไตเอ็นครับ ไตเอ็นแค่ชนนิ้วมือเราเนี่ยครับ เอ็นไปไว้ข้างล่าง ไว้ข้างล่างนี้ จะบิด ให้เอ็นลอด ใต้เชือกนี้ครับ ก็ ก้อยข้างโน้น นะครับ นี่ครับ นะครับ เอาลอดหัวมือมา ปึ๊บ ค้างไว้ครับเอานี้ชี้ลอดเข้ามาปึ๊บค้างไว้ นะครับ กล้องมันไม่โฟกัส ครับ สั้นๆแล้วก็คลายเชือกออกมาอีก นะครับ บิดมา นี่ครับบิดไปทางนี้ชี้ ผมจะบิดนิ้วเอาเลยนะครับ ลอดใต้นู้นลอดใต้นิ้วชี้ พี่น้องจะทำสัก10 รอบก็ได้ครับ หรือใครไม่ต้องการที่ให้ยาวมากก็ตามความ เหมาะสมพี่น้องนะครับ ผมบิดมือเอาเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วแต่เราครับ จากนั้นนะครับ พี่น้องก็ล็อกเลยครับ ล็อกไว้ก่อนครับ กันเชือกคลาย พี่น้องล็อกไว้ได้อย่างนี้แล้วนะครับ เชือกเส้นนี้ครับจับม้วนมานี่ครับ พัน เข้าด้านในครับ ค่อยพันไปอย่างนี้ครับ อะไรประมาณนี้ครับ จับไว้อย่างนี้ครับ จากนั้นเราก็ จับเชือกตัวนี้ครับพัน กลับครับ ตัวห่วงนะครับพันกลับ พันกลับไป กลับไป กลับไป ปลายนี่มันพันไปด้วย พอได้อย่างนี้แล้วพี่น้องก็ดึงเชือกเส้นนี้ครับ ดูดไป จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ พวกยาหม่องหรือวัสลีนอะไรก็ได้ครับผมใช้น้ำลายครับ แตะน้ำลายหน่อยครับ จับ เชือกสองอันนี้ดึง ให้แน่นเลยครับจัด พวกนี้ให้ สวยๆก่อนครับ อันนี้เรา ดึงให้แน่นที่สุดครับ จากนั้นพี่น้องก็เอาสองเส้นนี้ มัดเลยครับ มันล็อกตายตัวเลยครับ แค่นี้ก็ไม่หลุดนะครับ ดึงก็ไม่มีหลุดครับ พี่น้องจะ เอาเป็นแบบล็อกหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นแบบล็อก พี่น้องก็เหลือปลายไว้ นิดหนึ่ง ก็เหลือปลายไว้นิดหนึ่งแค่นี้นะครับ พอห่วงรูดมามันก็จะมาล็อก ตัวปลายเอ็นนี้อยู่นะครับ ดึงยังไงก็ไม่มีหลุดนะครับ หรือถ้า พี่น้อง จะไม่เอาแบบล็อกกลัวมันจะรูดหลุดพี่น้องก็ไปแจกหล่น แค่นี้ก็ไม่หลุดครับ จากนั้นเราก็ มาฟันเชือกสองเส้นนี้ครับ จากนั้นพี่น้องก็มาคว้านเชือกสองเส้นนี้ครับ ดึงเข้ามาหาตัวเราเนี่ยครับแล้วเราก็หมุนเอ็นตามไปด้วยครับ เราได้แล้วเราก็มัดตรงนี้ไปเลย มัดล็อกไปเลย นี่ครับ แต่ที่เหลือนี่เราก็ตัดทิ้งไป ได้แล้วครับ ครับพอพี่น้องได้อย่างนี้แล้วนะ น้องก็ ตัวห่วง เป็นพี่น้องครับ ล็อกเลย นี่เด็กห่วงนี้ พี่น้องหา ลวดทองเหลืองหรือหาอะไรไม่ได้ เอาลวด แข็งๆหน่อยเป็นลวดธรรมดาของเราก็ได้แข็งๆหน่อยครับ ก็ใช้ได้นะครับดักนก อย่างเงี้ยใช้ได้นะ ดักไก่ก็ต้องพี่น้องต้องใช้ลวดที่แข็งกว่านี้อีก ใช้ลวดเป็นลวดเป็นก็ได้ครับแข็งๆหน่อยครับหรือว่าจะเป็น หรือจะเป็นลวด เตเลสแข็งๆอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นลวดเชื่อมอาร์กอนครับ แข็งดีเหมือนกันครับ แต่เราแต่พี่น้องเลยครับ มองผ่านกล้องตาลายพี่น้อง นี่ครับ ก็บีบล็อกเลยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับพี่น้อง ทีนี้ก็ไม่ตกนะครับ ผมตรงนี้พี่น้องก็มัด ปมใหญ่ๆนิดนึง ปมเนี่ยครับถ้าพี่น้องกลัวจะหลุดนะครับ ผูกซ้ำก็ได้ แล้วก็ไปเช็คลนให้หน่อยครับ แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับ ก็ได้แล้วครับ ไม่มีหลุดครับพี่น้อง พี่น้องจะทำเป็นแบบคลืนแขวนนะครับ พี่น้องก็ หาคัตบัตรมา ตัดครับ คัตบัตรมาตัด ไปเช็คลนหัวท้ายนิดนึงครับ ลนหัวท้ายให้มันบานนิดนึงนะครับ ก็หาไม้ ยัดรูไว้ครับเพื่อ เวลาเรามัดแล้วมันจะได้ไม่ยุบ ส่วนปลายเอ็นทางด้านนี้ก็ไปเช็คลนไว้นิดนึงครับ เป็นปมใหญ่ๆนิดนึงครับ วางเสมออย่างนี้เลยนะ นั้นเราก็ใช้เชือก ได้ธรรมดาเราเนี่ย เชือกได้ธรรมดาเราเนี่ย ล็อกไว้ครับ มัดเลย พี่น้องจะพันเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ พี่น้องคิดว่า พันแน่นแล้วก็อยู่ครับไม่งั้นก็ พันแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดแล้วก็ได้ แล้วก็มัดไว้เลย มัดสองรอบเลยครับแน่นที่สุดเลย เสร็จเรียบร้อยครับจากนั้นก็ไม้นี่ออก ห่วงของเรามีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาเชือก ร้อยให้ดู ท่อตัวนี้แล้วแต่พี่น้องจะใส่ จะใช้ ท่อนมเปรี้ยวท่ออะไรก็ได้ ท่อนมเปรี้ยวท่อ ใหญ่ๆหน่อยก็ได้ครับพี่น้องจะใช้เชือกใหญ่ ถ้าทำห่วง ใหญ่มันจะลง มันจะดูไม่ค่อยสวย แต่ทำห่วงเล็กมันก็จะดูสวยกว่า ลองดึงดูมันมาป่ะ ทำดัก คืนต่อนกไม่ต้องทำใหญ่มากพี่น้อง เล็กพอ นอกจากเราจะทำคลืนไก่ คืนไก่ควรทำใหญ่ๆ มันก็จะสวยนะ แหว่งยังไงมันก็ไม่ตกหรอก พี่น้องก็ทำอย่างเงี้ยครับไป 30 40 ห่วงก็แล้วแต่เลยครับ 40 41 42 ห่วงนี่ก็3 เมตร 50นะครับพี่น้องความยาว ห่วงชนห่วง ตีลังกาได้นะครับ นกตีลังกายังไง ก็ไม่ลงครับ ความกว้างก็14 เซน 45 เซน 45 เซนประมาณนี้ครับ 45 เซน กว้างครับ กว้างของห่วงครับ เราจะได้ คืนแขวนนี้มาครับ หมุนได้โยกได้ครับ ส่วนก็จะล็อกเลย ตัวนี้มันก็จะล็อกอยู่เลยครับ เราปล่อยโผล่เอ็นตัวนี้มายาวหน่อยมันก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เลย จะหลุดกลับไปไม่ได้มันก็จะล็อกอยู่เลยครับ แต่ถ้าเราทำแบบไม่ต้องไม่ล็อกก็ไม่ออกครับพี่น้องเพราะพวกนี้จะวิ่งอย่างเดียวครับ จะวิ่งจะดึงจะดันไปอย่างเดียวครับลองฝึกทำกันดูครับพี่น้อง เพื่อไว้เล่นเองนะครับทำไม่ยากครับทำง่ายๆคืนต่อไก่ต่อนกนะครับ ถ้าเราจะ ทำเป็นคืนหลัก ก็ ตัดยาวอย่างที่ผมตัดไว้นะครับ ประมาณ เราจะทำเป็นห่วงใหญ่หน่อยเพราะว่าเราต้องพันเสาลงมาเนี่ย คืนไก่เราต้องพันเสาลงมาเนี่ย ที่เป็นเกลียวๆพวกนี้ก็คือเอ็นลงมาถึงนี่นะครับ ความกว้าง ของ ที่ผมทำไว้นี่ก็ประมาณสัก 18-19 เซนครับพี่น้อง 18-19 เซน ไม่ถึง 20 พี่น้องยาว 20 ก็ได้ครับ คืนไก่ ส่วน หลักนี่ก็ หลักผมทำไว้ 25 เซน ยาว 25 เซน ผมก็ทำเล่นของผมไปเรื่อยๆ คืน จะทำเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ครับ ไป ต่อนกคุ้มเล่นเล็กๆคืนหลักคืนผีเสื้อเสียบ เอ็นก็เอ็นตกปลาธรรมดาครับ ลองทำดูครับก็ เชือก จะใช้ PE ก็ได้หรือพี่น้องจะใช้ ไนล่อนธรรมดาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าทำดักนกคุ้มนะครับมันก็ไม่แรงเท่าไหร่ครับ แล้วแต่ ทำ ผมก็ทำลองหัดทำไว้เล่น จะเป็นแบบแขวนครับแต่แบบแขวนนี่ผมไปลองมาแล้ว โอเคเลยครับพี่น้อง ล่ามาเยอะแล้วครับ แบบแขวนนะครับ พี่น้องก็ลองหัดทำกันดูครับ คลิปนี้ก็คงจะแนะนำพี่น้องให้ทำ คืนนะครับไปใช้เองก็ประมาณนี้ครับพี่น้องติดขัดตรงไหนก็ คอมเมนต์ถามมาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมเอหลานยายลานเซล่าและพาทำก็กลับ คำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ